การบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะของสงฆ์นั้นมีความจำเป็นอย่างไร มีความจำเป็นก็คือเสนาสนะนั้นเป็นหนึ่งในปัจจัยสี่อันเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีพของพระภิกษุสงฆ์ซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ได้ตรัสถึงวัตถุประสงค์ในการใช้สอยเสนาสนะไว้ว่า ก็เพื่อบำบัดความหนาวเพื่อบำบัดความร้อน แล้วก็เพื่อให้เกิดความรื่นรมในการหลีกเล้นสำหรับภาวนา ถ้าหากว่าเสนาสนะไม่ได้รับการบูรณะให้กลับมาใช้การได้อย่างสะดวกสบาย ประโยชน์ดังกล่าว ก็จะใช้การได้ไม่เต็มที่ ก็จะเกิดการลำบากต่อการดำรงชีพของพระภิกษุสงฆ์ การบำเพ็ญสมณธรรมก็เป็นไปได้อย่างยากลำบาก นี้จึงเป็นความจำเป็นในการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะที่เป็นหนึ่งในปัจจัยสี่ให้กลับมาใช้การได้ให้เป็นสัปปายะ แก่พระสงฆ์ ผู้ที่ได้ใช้สอยเสนาสนะปัจจัยนั้น อานิสงส์ในการบูรณะปฏิสังขรณ์ก็มีหลายอย่างหลายประการ ก็คือทำให้เรามีความมั่นคงในชีวิตในธุรกิจหน้าที่การงาน เพราะเราได้มาซ่อมแซมเสนาสนะที่ทรุดโทรมให้มีความมั่นคงสืบต่อไปได้ คือได้มารักษาสมบัติพระศาสนาก็ชื่อว่ามารักษาสมบัติของตนเช่นเดียวกัน เพราะทำให้ชีวิตประจำวันของพระสงฆ์ที่ท่านใช้สอยเสนาสนะ ในการบำเพ็ญสมณธรรมทำให้ท่านปราศจากปัญหาอุปสรรค ทำให้ท่านใช้ชีวิตอย่างราบรื่น และอานิสงส์ประการต่อมาคือทำให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีอายุไข ที่ยืนยาวนาน เพราะเราได้มาต่ออายุ ของศาสนสถานหรือเสนาสนะของสงฆ์ให้ถาวรสืบต่อไปได้ ก็ชื่อว่าต่ออายุ ในการสร้างบารมีของเราให้ยืนยาวนานต่อไป เพราะฉะนั้นจึงเป็นโอกาสอันดี เพราะว่าการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะไม่ใช่ว่าเป็นการบูรณะอาคารสถานที่ธรรมดาทั่วไป แต่เป็นการบูรณะ สิ่งที่เป็นที่พักของเนื้อนาบุญ บุญย่อมหลั่งไหลมาสู่ใจของผู้ที่ได้มาทำบุญนี้ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน แล้วก็ยาวนาน จึงขออนุโมทนาบุญและขอเชิญชวนญาติโยมผู้หวังบุญทั้งหลาย ได้มาปิดรอยร้าวมาเปิดรอยบุญ ซ่อมแซมศาสนสถาน เสนาสนะสงฆ์ให้เป็นสัปปายะควรแก่การใช้งาน แก่พระภิกษุสงฆ์ผู้มาจากทิศทั้งสี่สืบต่อไป